ลือกันว่าปู่วอร์เรน บัฟเฟตเข้ามาซื้อหุ้น TU หรือว่าบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนของประเทศไทยค่ะทำให้ราคาหุ้นวานนี้นะคะ ก็พุ่งขึ้นไปเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ รวมไปถึงทางด้านของบริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นอย่าง Mitsubishi Corporation เนี่ยก็เข้ามาลงทุนในหุ้น TU เพิ่มด้วย จากสัดส่วนเดิมราวๆ หกเปอร์เซ็นต์นะคะ เพิ่มขึ้นไปเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ และเร็วๆนี้ทาง TU เองก็จะมีการจ่ายปันผล ใครที่สนใจอยากจะลงทุนแล้วได้เงินปันผลสัก ห้าเปอร์เซ็นต์จากบริษัท TU เนี่ยก็จะต้องดักซื้อก่อนที่เขาจะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะ และเดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะให้ราคาเป้าหมายในปี หกสิบแปด ปีนี้ทั้งปีกับหุ้น TU แล้วก็จะพาทุกคนไปดูหุ้น Mitsubishi Corporation ที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ลงทุนด้วย แต่ก่อนอื่นนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องทางของ SBI Thai Online ไว้ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตค่ะ และก่อนที่ไอจะพาทุกคนไปดูราคาเป้าหมายของหุ้นแต่ละตัวนะคะ ทุกคนไอต้องย้อนกลับไปในประเด็นที่มีคนบอกว่าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเข้ามาซื้อหุ้น TU ถ้าจะบอกว่าเข้ามาซื้อก็อาจจะไม่ได้ผิด แต่ถ้าบอกว่ามาซื้อโดยตรงก็ไม่ได้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์จริงๆแล้ว เขาไปลงทุนในหุ้น Mitsubishi Corporation ของประเทศญี่ปุ่น คลิปก่อนหน้านี้นะคะเคยทำไว้ค่ะ ที่ได้บอกว่ามีหุ้นอะไรบ้างนะคะ ที่คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยไปลงทุนที่ญี่ปุ่น ซึ่งคลิปนั้นนะคะก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยย้อนไปดูได้ ทีนี้นะคะหลังจากที่คุณปู่เนี่ยเข้าไปซื้อหุ้น Mitsubishi Mitsubishi นะคะก็มาซื้อหุ้น TU ค่ะ จากเดิมสัดส่วนอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะทำให้เหมือนกับว่าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเข้ามาลงทุนในหุ้น TU หรือว่าไทยยูเนียนของเราค่ะ ส่วนราคาของหุ้น TU ในวันนี้นะคะ ก็ปิดไปที่ สิบสองจุดสี่ศูนย์ บาท จะเห็นว่ากราฟเนี่ยชันมากๆเลย ไอ้ก็ตีกรอบไว้ประมาณนี้นะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อในทุนปัจจุบันนี้นะคะ จะได้ปันผลราวๆ หกเปอร์เซ็นต์โดยจ่ายปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า บาทต่อหุ้น วันขึ้น XD คือ สิบห้า สิงหาคมปี หกสิบแปด และจ่ายปันผลในวันที่ หนึ่ง กันยายนปี หกสิบแปด ค่ะ และจากความคิดเห็นนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ให้ราคาเฉลี่ยของ TU ไว้ที่ สิบสองจุดแปดสาม บาท ส่วนราคาเป้าหมายสูงสุดสูงถึง สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ บาทนะคะ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังคงแนะนำให้ buy ค่ะ
และถ้าหากว่าใครที่อยากจะลงทุนในหุ้น Mitsubishi Corporation ของประเทศญี่ปุ่น เหมือนที่กับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาไปลงทุนไว้นะคะ จะบอกว่าหุ้นตัวนี้เนี่ย upside สูงมากนะ สูงถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะต้องเปิดพอร์ตกับสบายโต Global Trade กันก่อนนะคะ สามารถที่จะซื้อหุ้นญี่ปุ่นรายตัวได้ แล้วก็บางตัวเนี่ยทางสบายโตเองนะคะ ก็ยังมีการเอื้ออำนวยความสะดวกให้นักลงทุนรายย่อยสามารถที่จะซื้อเป็นเศษหุ้นหรือว่า fractional share ได้ค่ะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ไอ้ก็ไม่ได้ชี้นำให้เข้าไปซื้อถือหรือขายหุ้นตัวไหนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติม หรือมีความคิดเห็นอะไรยังไง สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นหุ้นอะไรติดตามช่องทางของ SBI Thai Online ทุกๆช่องทางไว้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ